สวัสดีครับช่างกันบ้านเดื่อครับ วันนี้แม่บ้านจะทำเมนู แกงหอย
แกงขั้วหอยขม
แกงขั้วหอยขมครับ
นี่คือ แล้วก็เมนูที่สองคือผัดถั่วใส่หมู
เมนูที่สองคือผัดถั่วครับ ใส่หมู ผัดถั่วใส่หมู นะครับ
ใส่
นะครับขั้นตอนแรก
พริกแกงที่เราเตรียมไว้ก็ไม่ได้ให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราจะผัดพริกแกงสักหน่อยนะคะ ซอสพริก ก็จะใส่หอย
หอยลูกโตๆเลยครับ
เติมเกลือ
เติมเกลือนิดนึงครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสนะครับ
ขาดไม่ได้
แป้งนัว
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ
แป้งนัว
ตามด้วยน้ำตาล
ตามด้วยน้ำตาล ช้อนโต๊ะ
ใส่กะปิได้นิดหน่อยค่ะไม่รู้ว่าคนอื่นใส่ไหมคะ ในบ้านช่างกันจะใส่ค่ะ
ใส่กะปิครับ
มันจะหอมเวลาเราใส่กับ แกงใส่อะไร กับ ใส่
นะครับขั้นตอนแรก
พริกแกงที่เราเตรียมไว้ก็ไม่ได้ให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราก็ผัดพริกแกงสักหน่อยนะคะ ปลาทู ก็จะใส่หอย
หอยลูกโตๆเลยครับ
เติมเกลือ
เติมเกลือนิดนึงครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสนะครับ
ขาดไม่ได้
แป้งนัว
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ
แป้งนัว
ตามด้วยน้ำตาล
ตามด้วยน้ำตาล ช้อนโต๊ะ
ใส่กะปิได้นิดหน่อยค่ะไม่รู้ว่าคนอื่นใส่ไหมคะ ในบ้านช่างกันจะใส่ค่ะ
ใส่กะปิครับ
มันจะหอมเวลาเราใส่กะปิ เกลือใส่เลย ครับ ก็ไม่ต้องใส่ ใส่ชะอมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรา เมนูที่สองค่ะ ถั่ว เจียวกระเทียมให้หอมๆกันนะคะ ฝากทุกคนติดตามดูหน่อยนะคะ คลิปเล็กๆของช่างกันกับแม่บ้านค่ะ กิจกรรมแต่ละวันก็ไม่มีอะไรค่ะทำกับข้าวไปให้คนงานกิน แล้วก็ทำงานค่ะ นอกจากวันไหนงานเสร็จก็จะพากันไปวัด ข้าวเราก็จะเน้นเนื้อหน่อยค่ะเพราะว่าหนุ่มๆ หนุ่มๆเขาจะ กินเยอะกันค่ะ คนงานก็ไม่มีใครมีแต่หลาน ให้เขาทำให้เขากินค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ถั่วกับเห็ดเข็มค่ะ ผักหมดแล้ว มีปลา นิดนึง เดี๋ยวนี้ เติมน้ำนิดหน่อย น้ำตาลหน่อยนะคะ น้ำมันหอย เมนูกับข้าวแล้วก็ บ้านๆถั่วนี่ก็ปลูกเองนะคะหลานสาวปลูกค่ะ แต่วันหลังจะพาไปดู หอยเราก็เก็บเองจากสระ บ่อปลา เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่บ้านช่างกันจะทำแกงหน่อไม้ให้ดูค่ะ เด็กๆชอบน้ำค่ะราดข้าวสวย เติมน้ำนิดหน่อย แค่นั้นเสร็จค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างกันบ้านเดื่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ